ไหนๆเราก็บินไปเกาหลีไม่ได้เราก็ยกเกาหลีมากรุงเทพเลยแล้วกัน
ยกเกาหลีมาตรงนี้เลยค่ะ
Never comes again. I don't mind.
วนลงไปนะคะนี่สี่
What you gotta lose? What you gotta lose? What you gotta lose? Hey. What you gotta lose?
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ก็
สวัสดีคัรับ
บ
กลับมาเจอกันอีก EP หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะปวดหัวนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ2คนด้วยกันนะฮะ
สองคนก็จะแบบว่าแน่นๆนิดนึงนะคะ
ยินดีต้อนรับคุณแปลนนะฮะแล้วก็น้องมีนนะคร
สวัสดีครับผัม
บทำไมฉันเรียกเธอว่าคุณวะ
ผมเป็นคุณไงพี่
โอ้
เป็นคุณแล้วนี่เป็นน้อง
จะบ้าตาย
นะฮะ ตอนแรกสภาพที่มาก็ตอนแรกนึกว่าจุดธูปเรียกมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าแบบสภาพแบบไม่ได้เลยจริงๆนะฮะ
สภาพคือเรียวมากจริงมากนะคะ
เลียว เลียวเกินไปนะฮะก็
เรียวมาก
anyway นะครับก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคกันของมีนเนี่ย
ครับ
จริงๆก็ตัดทรงนี้สีนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าน้องไม่ว่างเลยนะครับ top seller มากนะครับก็คือจบเรื่องนึงเรื่องใหม่เปิดพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย continue เป็นทรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้ผลงาน
ครับ ตอนนี้มินถ่ายละครเพชฌฆาตจันเจ้าครับผม
ถ่ายอะไรอยู่ฮะ
แล้วก็ถ่ายหนังพี่นาคสามอยู่
ผ่านมาทางนี้ฮะนอกจากเป็นนัก cast เกมแล้วมีอะไรอีกนะฮะ
ครับผม
ทำอะไรต่อนะครับตอนนี้ปีนี้ตอนนี้
มี
อ๋อมีซีรีส์จีน
ตื่นหรือยังก่อนนะคะตอนนี้
ซีรีส์จีนครับผม
ฮะมีซีรีส์จีน
แล้วก็มีซีรีส์ Seven Project ครับผม
งานเพลงมีอะไรไหมฮะหลังจากที่ตอนนี้เป็นคุณแปลน4 ล้านวิวไปแล้วมีอะไรต่อไหมครับ
ก็กำลังดูดูอยู่ครับ
ดูอยู่ใครดูฮะ
เออพี่ก้องครับ
ผมดูนะฮะ ก็
ดูกันเอง
นะฮะจริงๆมีนเคยแต่งหน้ากับจิ๊บมาก่อน
ค่ะ
ใช่
สมัยอ่ะส่วนคนนี้จิ๊บเคยแต่งยัง
ไม่เคยแต่ง
ไม่เคย สำหรับคนนี้นะครับหลายๆคนที่ผ่านตามาก็จะรู้ว่าผมไม่สามารถจับอะไรหัวเขาได้เลยเป็นระยะเวลามานานมากนะฮะวันนี้ยังไงดีครับคุณ
เอาซอยๆบางๆพี่ไม่เอาข้างหน้าข้างหลังออกครับ
ผมอยากรู้ว่าอะไรไปเข้าฝันคุณทำไมคุณถึงจะต้องไว้ผมยาวด้วย
ผมขี้เกียจตัดอยู่บ้าน
Anyway วันนี้นะฮะก็จะปรับให้เข้าทรงนะครับส่วนกิมมิคการเปลี่ยนลุคของเราในวันนี้นะครับก็คือเราอยากให้ออกมาดูเป็นพระเอกเกาหลีเดี๋ยวจะมี insert ให้ดูนะครับ น่าเราก็จะทำออกมาให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้นะครับก็ลองดูกันนะครับว่าวันนี้ process จะเป็นยังไงบ้างและสนุกสนานยังไงนะครับไปเลยฮะ
ไปลุย
ค่ะในขณะที่พี่ก้องตัดผมแปลนนะคะจิ๊บก็จะมาแต่งหน้าน้องมีนก่อนเลยนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นลุคแบบก็เกาแหละแต่เราต้องเกาให้สุดนะคะก็จะหน้าแบบหน้าฉ่ำมากเลยนะคะซึ่งปกติเวลาลงหน้าฉ่ำเนี่ยจิ๊บก็จะลงเป็นแบบเซรั่ม
ครับผม
dewy dewy อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็จะเพิ่มแบบการบำรุงไปด้วยนะคะสำหรับผู้ชายที่แต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่อยากลงอะไรหลายขั้นตอนใช่ไหมคะก็เลยแนะนำว่าจริงๆเนี่ยมันมีวิตามินซีนะคะเป็นตัวนี้เลยของ Cathy Doll ก็คือสามารถแบบผสมในครีมหรือในเซรั่มในอะไรเงี้ยในการลงในขั้นตอนเดียวนะคะทำให้หน้าแบบชุ่มชื้นกระจ่างใสไปด้วยเลยนะคะเริ่มเลยดีกว่าอ่ะวิธีนะคะฝากน้องมีถือก่อนหนึ่ง
ครับผม
เราก็บีบแบบเซรั่มนะคะ หรืออะไรที่เราใช้เป็นประจำนี่แหละ แล้วเราก็ผสมอันนี้ลงไป อุ้ยให้ความร่วมมือมากเลย <laughs> ช่วยกันนะคะอ่ะ
<laughs> ครับผมเคยใช้เคยใช้
เราก็ drop ลงไปสักแบบ2หยดก็ได้นะคะอันนี้น้องมีเคยใช้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ชอบไหมคะ <laughs> หน้าใสนะคะเป็นสี
สีหน้าใสไงหน้าใสวิตามินซี
ถ้าเกิดเราลงให้ตัวเองเนี่ยเราก็นวดไปเลยก็ได้นะคะแต่อันนี้ก็คือแบบเขาก็ใช้เป็นแปรง
อือหือ โกลไม่ไหว
จริงโคตรว้าวเยี่ยมเนี่ยลงบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นกันแดดค่ะ อันนี้ก็ใช้อันนี้เลย
ครับผม
Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid นะคะ SPF 50 PA ตั้ง4บวกเลยบวกหนักมาก
สี่บวก
ก็ลงทั่วหน้าเลยนะคะ กันแดด อันนี้ก็จะแบบเนื้อบางเบาซึมง่าย ก็เป็นกันแดดที่เหมาะสำหรับงานผิวเกาหลีเกาหลีมากเลยนะคะ เพราะว่าแบบบางเบา คือจะไม่เป็นครีมที่ดูเหนียวออกมาบนหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ
ถามมีนดีกว่าว่า
ว่า
ตั้งแต่ทีเนี้ยทำผมมาคิดว่าทรงไหนเหมาะกับเขาที่สุด
อืม เอาจริงผมว่าตอนเป็นแคนอะง่ายสุดแล้วแบบเบาๆแต่ช่วงที่แคนที่มันแบบไม่ยาวอะมันจะมีแคน
เรียงความยากมากเลย
จะมีแคนช่วงยาวด้วยหึ
คิดยังไงกับการดัดผม
ดัดผมเหรอ พัก
<laughs> คิดว่าพับ
<laughs> พัก
ต่อจากกันแดดนะคะ ก็ลงรองพื้นเลย อันนี้ก็ Cathy Doll Skin Fit Nude Matte Foundation อันนี้เขาบอกว่าเป็น Foundation ที่แบบบางเบาแต่ปกปิดนะคะเคลมว่าไม่หยา
ไม่หยา
<laughs> วันนี้นะคะก็จะแบบเหมือนกับผิวน้องมีนก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีบางจุดที่ต้องปกปิดนะคะ ก็จะปิดเป็นแบบแค่บางจุดพอ บางอันเราก็จะปล่อยทิ้งไว้เป็นแบบเป็นผิวจริง ก็จะเริ่มจากใต้ตาก่อนเลยนะคะ ได้อยู่สีนี้แหละ <laughs> สีมีนเบอร์3ผิวมาแล้วค่ะใสมากเลยนะคะ ดูเร็วนี่ก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้ก็ใช้ดินสอเขียนคิ้ว Cathy Doll อีกเหมือนกันค่ะ อันนี้ใช้เป็นสี Soft Grey นะคะ เบอร์01ค่ะ ก็จะเป็นสีที่แบบเหมาะกับน้องมีนนะคะ จะบอกว่าเป็นที่เขียนคิ้วที่แบบเส้นเล็กมากเห็นไหม คืออันเนี้ยเหมาะกับการ stroke แบบเป็นเส้นขนจริง คือแบบเขียนมาแล้วดูจริงมากนะคะ จริงมาก
ผมเขียนตรงจมูกได้ไหม ขนจมูก
<laughs> เขียนขนจมูกแต่พี่ drawing หนวดให้ <laughs> เขียนเพิ่มดูซีรีส์อะไรบ้างน้องมีน
<laughs> ผมเพิ่งดูนี่จบเองสตาร์ทอัพอ่ะ
อ๋อสตาร์ทอัพดู
ไม่ดูว่า
Sweet Home หรือเปล่า
ยังไม่ได้ดูเลยตอนนี้ดู
ดู
Alice in Borderland อยู่
<laughs> อ๋อ Alice in Borderland
แต่ผมเห็นคนเกาหลีมันชอบคิ้วแบบเล็กๆยาวๆกันปะ เล็กแค่เนี้ยแล้วก็ยาวใช่ไหม
เนาะ
อีพระรองสตาร์ทอัพอ่ะโอ้โหโคตรยาวอ่ะ
หรือเราจะเป็นท่อลองสตาร์ทอัพดีกันออก อันนี้ก็เหมือนคิ้วทรงเดิมของมีนนะคะ แค่แบบเหมือนเติมแบบ gap ช่องว่างอะไรเงี้ย ตรงไหนว่างเราก็แบบ stroke เป็นคิ้วไปแค่นั้นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแบบทำตาแก้มปากนะคะ เป็นโทนเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้แบบมันย้อมผิวให้เป็นแบบสีใกล้เคียงกัน ก็ใช้เป็นนี้แหละค่ะ Cathy Doll Lip and Cheek นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งปากแล้วก็ใช้ได้ทั้งแก้มเลย เขาก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้ แล้วก็แบบ blend แบบ blend ง่ายมากนะคะ สีนี้ละมีน <laughs> แต่นะคะจิ๊บก็จะลงด้วยแปรงเดี๋ยวเรา
อ๋อเบา
ลงแก้มก่อนนะคะ อ่ะก็แต้มเลยจึ๊ก จึ๊กน่ารักเนาะเสร็จแล้ว
ๆโอเคขอบคุณครับเสร็จแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ผมเออ
bye bye แล้วก็งึกนิดนึงนะคะ แล้วก็ blend ก็จะดูแบบ
บ่มแดดเหรอ
บ่มแดด ต่อไปเราก็จะมาทาลิปค่ะ เป็นของอันเดิมเลย Cathy Doll Lip and Cheek นะคะ อันนี้ก็จะมาลงปากแล้วนะคะ แตะนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ blend เพราะว่าแบบเป็นสีชัดมาก
เราต้องทำปากไงอะพี่
ทำปากจูพี่พูดเล่น <laughs> ทำปากแบบปกติเลยนะคะ
อือฮึ
ก็ยังสู้รบปรบมือกันอยู่ว่าเขายังอยากไว้ยาวอยู่นะครับ ก็เลยไล่ออกไปไม่เยอะมาก เอาแค่พอมันเป็นทรง น้องผู้ชายคนไหนที่แบบอยากไว้ผมยาวนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่มันสามารถยังเลี้ยงได้นะครับ ดูเป็นทรงเกาหลีอยู่ แล้วก็ดูยาวอยู่ แต่ว่ามันยังเข้ารูปไอ้เมื่อกี้ที่มามันคือแบบยาวแล้วมันแบบดูโทรมนะครับ
คนป่าครับเดี๋ยวรอเซตนะครับโทรมเลย
โอเค เดี๋ยวนี้แต่งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปเซ็ตผมคุณมีนก่อนนะฮะ ไหนๆเราก็บินไปเกาหลีไม่ได้ เราก็ยกเกาหลีมากรุงเทพเลยแล้วกัน
ยกเกาหลีมาตรงนี้เลยค่ะ
จบ
จริง
เดี๋ยวตอนออกไปเดินถ่ายรูปเนี่ยจินตนาการว่าตรงนี้ก็คือชองดำดงกาโรซูกิวใช่
DDP
และหิมะกำลังตกอยู่เพราะว่าโค้ทยาวทั้งคู่เลย
โค้ดยาวด้วย
เลยคนยาว
เวลาเซตนะฮะเขาเรื่องนิดนึง ผมจะใช้แว็กซ์ผสมกับเจลนะฮะเพื่อให้ texture ที่ได้มันแบบเงา แต่ว่าไม่ได้แข็งโป๊ก ใครที่ยังไม่เคยลองลองไปลองได้นะครับ มันจะทำให้จริงๆแล้วการเซ็ตผมมันง่ายขึ้นไปเลย แล้วมันจะได้ texture ที่มันดูแบบดูแปลกด้วย
แต่พี่ก้องไม่ค่อยใช้พวกที่หนีบพวกอะไรพวกนี้เลยเนาะ
ไอ้ไม่ชอบเพราะมันทำให้ผมมันเนี่ยมันจะไม่พยายามเป็นเส้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดยูหนีบอ่ะมันดูเป็นก้อนเป็นอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าโอเคต้องถ่ายซีรีส์ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้เพราะว่ามันก็แน่นแต่คือเส้นมันจะไม่พิ้วเท่าแบบจับไดมือแล้วก็จับธรรมชาติอย่างเงี้ยเราจับตัวช่อจับเส้นอะไรต่างๆ เกาแล้วนะฮะสุดๆไปเลย
เก่ากัน <laughs> มาค่ะมีเสร็จแล้วมาต่อที่แป้ง <laughs> อันดับแรกเลยเราจะบำรุงกันก่อนนะคะ
ครับผม
ให้ผิวแบบสดชื่นนะคะสดชื่นนะเริ่มสดชื่น
ครับ ได้ครับทาปุ๊บผมสดชื่นเลย
สดชื่นเลยนะคะอ่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็จะใช้ Cathy Doll อีกเหมือนกันนะคะ ตัววิตามินซี วิตามินซีนะคะสองตัวนี้เลยเดี๋ยวจะใช้ผสมกัน เหมือนอันนี้ก็เป็นเซรั่มวิตามินซีนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็จะมีแบบ UV shine มาด้วยนะคะ เราก็จะแบบทารวบรัดขั้นตอนผสมแล้วทาเลยนะคะ มาเริ่มลักษณะเขาก็จะเป็นเจลๆอย่างนี้นะคะ เราก็ตักขึ้นมานะคะ อย่างนี้ใช้แบบปริมาณเท่านี้ก็พอ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ตัวแบบวิตซีที่เป็นเซรั่มอันนี้นะคะ หยดผสมกันลงไป ประมาณ2 drop ก็พอแล้วนะคะแล้วก็ warm ที่มือก่อนนะคะ1 2 3ฮึบแล้ว <laughs> นวดลงไปนะคะ ดูสิ
อืมสดชื่น
กลิ่นแล้วต่างๆนะคะเหมือนโดนน้ำส้มสาดหน้าเลยคือแบบวิตามินซีแน่นมาก เขาบอกวิตามินซีคือแบบประมาณ1,000 กว่าเลยอะเยอะมากนะคะ นี่ก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสสดชื่นแล้วก็แบบชุ่มชื้นด้วยนะคะ เหลือ <laughs> ไม่ใช่หรอกเราทาหน้า
ชุ่มชื้นจริงชุ่มชื้นจริง
ต้องทาคอด้วยชุ่มชื้นจริงแล้วก็ซึมไวด้วยนะคะเหมือนเมื่อกี้เราจะรู้สึกว่ามันแบบมันเยอะแล้วมันแบบเปียกๆนิดนึงดูตอนนี้นะคะ
ชุ่มชื้นยันคอครับ
ซึมเข้าไปแล้ว
ซึมแล้วเหรอโอเคได้
ซึมแล้ว <laughs> เอาตื่นแล้วต่อไปนะคะเราก็รวบขั้นตอนอีกแล้วนะคะจะได้แบบง่ายๆรวดเร็วก็คือเป็น CC ครีมตัวนี้นะคะ CC ครีม Speed White นะคะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะอันนี้ก็เป็นเบอร์ 2 สี green นะคะก็ CC นี้นะคะก็มีทั้งกันแดดด้วยแล้วก็แบบเหมือนช่วยแบบเบลอรูขุมขนแล้วก็ช่วยทำให้แบบผิวที่เป็นรอยแดงๆเนี่ยดูแบบเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะดูกลืนไปกับสีผิวเรามากขึ้น base กับกันแดดไปแล้วนะคะเมื่อกี้ต่อไปก็เป็นรองพื้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ Cathy Doll Skin Fit Nude Matte Foundation นะคะ ค่ะงานผิวเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเขียนคิ้วกับอันเดิมเลยค่ะเป็นดินสอเขียนคิ้วของ Cathy Doll อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น401 Soft Grey เหมือนกันค่ะก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะเขียนตามแบบ gap ที่เป็นช่องว่างของแบบคิ้วตรงไหนที่ยังไม่มีเส้นนะคะเราก็เขียนเติมลงไปอันนี้เพิ่มขนาดคิ้วแบบให้มันหนาขึ้นนิดเดียวนะคะ เขียนตามเส้นคิ้วเลยนะคะคิ้วของเราก็จะมีเส้นแบบไขว้ลงมาอย่างนี้กับขึ้นไปอย่างนี้จิ๊บก็จะแบบ stroke ตามเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเส้นเล็กบางมากๆเลยนะคะเขียนแล้วแบบเหมือนคิ้วจริงมากเลยแล้วเราก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะในการ blend แล้วก็เซตไปด้วยเลย ต่อไปนะคะเป็นงานแก้มงานปากค่ะนี่ก็ใช้เป็น Cathy Doll Lip and Cheek เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าใช้เป็นเบอร์ 5 สี Softly Peach นะคะเนี่ยก็จะเป็นสีแบบชมพูอมน้ำตาลแบบตุ่นๆนิดนึงนะคะสีแบบไม่แรงเกินไปก็คือสามารถใช้กับผู้ชายได้นะคะ ก็จะดูแบบระเรื่อระเรื่อสุขภาพดีนิดนึงสดชื่นไหมตอนนี้
ชื่ออะไรครับ
สดชื่นตั้งแต่วิตามินซีแล้วนะคะ
อืม
พี่ก้องก็เซ็ตผมแล้วนะคะตอนนี้ก็จะ touch up ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดกันแล้วค่ะ touch up นี้จิ๊บก็จะใช้เป็นแป้งนะคะ Cathy Doll Skin Fit Nude Matte Powder Pack ค่ะนะคะนี้ก็จะเซตด้วยแปรงนะคะคุมความมันนิดนึงนะคะแล้วบริเวณ T-zone นะคะข้างจมูกหน้าผากนะคะแล้วก็บริเวณคางนะคะแก้มนิดนึงนะคะควบคุมความมัน เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เปลี่ยนจริงอันนี้นะคะไปค่ะเปลี่ยนชุดค่ะ
Never comes again. I don't mind. This is not the end. So come with me and just enjoy the ride. Things we're gonna do. What you got tonight never comes again. I don't mind. This is not the end. So come with me and just enjoy the ride. Things we're gonna do. What you gotta lose? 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 What What you gotta lose?
ครับก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับวันนี้นะครับจริงๆจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็ดูเปลี่ยนเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะบุคคลคนนี้นะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะแปลนนะคะ
แน่นอน
ก็คือหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะครับ
แปลนก็คือตื่นขึ้นแล้วตอนนี้
ไม่ผมกะว่าให้มันดูเปลี่ยนไงตอนมาจะได้เซอร์ๆก่อน
ก็คือตั้งใจเป็นความตั้งใจ
อ๋อก็คือตั้งใจ
ให้เครดิตช่างผมกับช่างหน้าไงพี่
อ๋อฮะ
เออ
และคิดยังไงฮะวันนี้แต่งตัวในลุคนี้นะครับ
ชอบไหมคะ
หนาวครับ
คุณก็ต้องโยนกางเกงช้างกับรองเท้าแตะคีบของคุณทิ้งไปนะครับมาในลุคนี้บ้างนานๆทีก็โอเคนะไม่น่าเกลียด
ครับผม นานๆทีก็ได้พี่
ส่วนฝั่งเนี้ยเขา
ฝั่ง
ครับ
เป็นคนแต่งตัวบูติกอยู่
นี้ล่ะคะ จ
<laughs>
แล้วนะฮะ
ริง
บูติกเกลียดคำว่าบูติกมากเลย
เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คืออันเนี้ยรู้สึกว่าไม่ได้แปลกตามากมายสำหรับมีนแต่ก็คือ
อืม ก็คือหล่อ
เรารู้สึกว่าไหนๆเราไม่ได้เดินทางเนาะก็คิดซะว่าอยู่เกาหลีแล้วกันนะฮะ
แต่ผมไม่ได้แต่งอะไรแบบนี้นานแล้วนะแบบไม่ได้ไปต่างประเทศไงอยู่ไทยจะให้แบบลาก
ใช่
อืม
โค้ทยาวก็ไม่ไหวอะพี่
เอ้ย
รักได้ไม่ผิดรักที่นี่แหละ
ด่านี่หรอ ด่านี่หรอ
ไม่ได้ด่าแต่ว่าผมเอา
<laughs> เฮ้ย
อันนี้จะเป็นเทปที่เป็นแขกรับเชิญผู้ชายเทปแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ดูอยู่นะครับมีแฟนมีเพื่อนนะครับอยากมาเปลี่ยนลุคตามแนะนำมานะครับมาเล่นกิจกรรมกันนะครับก็จะได้มาเปลี่ยนลุคกับเราสองคนเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ ก็แบบมาเป็นคู่เลยไหมคะพี่ก้องเป็นกิจกรรมเฮ้ย <laughs> มีคู่ก็พามาได้นะคะ
ฮะ ถ้ามีคู่ก็พามาได้ครับไม่ติดนะครับไม่ติดคู่จริงหรือว่าคู่เพื่อนหรือคู่จิ้นหรือว่ายังไม่จิ้นแต่อยากจะจิ้นเดี๋ยวทำให้จิ้นได้ครับ
ใช่ หรือคู่จิ้นก็ได้นะ เอ้ย เดี๋ยวมาจิ้นในเทปเราเนี่ยแหละ
คุณ
ครับ
ฝากร้านฝากงานนะคะ
ตอนนี้มีช่องแล้วนะครับคุณมีนมีช่องส่วนตัวแล้วนะครับก็ชื่อว่า
ครับผม นะฮะ ข้างล่างเลยครับผมก็อยู่ช่องเดิมแหละ Ultimate Tube ครับผมแต่ว่ามีเดี๋ยวมีรายการใหม่
เป็นรายการใหม่ครับ
ชื่อรายการบ้านเราเปล่า
บ้านเราเปล่าไปบ้านเราเปล่า
บ้านเราเปล่า ไม่ใช่บ้าน
เฮ้ย
บ้านเราเปล่า
อะในบ้านอะเปล่าจริงๆไม่มีอะไร
ทำไมบ้านเปล่านะ
<laughs> ไปบ้านเราเปล่านอนบ้านเราเปล่า
เฮ้ยพี่ก้องแมนว่ะ
กินข้าวบ้านเราเปล่า
พี่ก้องดูแมนมากเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
โยโย
โยโย
นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรายการนี้ลูกค้าคนไหนสนใจก็ซื้อแพ็คได้นะฮะ
ไป
คือแ
<laughs> ซื้อแพ็
ขาย
พ็คคู่
คได้
คู่
นะคะขายคู่
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดี
ครับฝากด้วยครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
ช่องเล่นเกมแบบกูเปล่าไม่เอาอ่ะ
ใส่เดียวกูเปล่า
เฮ้ย
อ้าวไม่ได้มาเตอร์นี่เหรอนู่นเหรออ่ะเยสเคมองนู่นตลอดเลยตั้งแต่เปิด
มาเตอร์นี้ <laughs> <laughs>